หลายคนรอหลายคนคอยเนาะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ครับพี่น้องพ่อโจเพิ่นถามอุ๋งอิ๋งว่าอีหล่าเลขออกตัวใดนะครับ แล้วอุ๋งอิ๋งตอบจังใดนั่นหรือ เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ พี่น้องผมได้นำคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งบางส่วนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมต้องขออนุญาตท่านด้านช่องเสี่ยนนท์นะครับ กับช่องหนุ่มโจเฮฮาพาเสด็จเนาะพี่น้องเนาะได้นำคลิปของเพิ่นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันจักหน่อยนะพี่น้องนะ ต้องขอบพระคุณไว้นะตรงนี้และขออนุญาตไว้นะตรงนี้นะครับ ผมพี่น้องครับ แต่ก่อนจะไปฟังพี่น้องครับ ผมอยากชี้แจงไว้แบบนี้เนาะเข้าใจผู้ลางคนก็เข้าใจอีหลาดี ผู้ลางคนก็บ่เข้าใจนะครับ ผู้ลางคนก็หวังดีนะครับ เพิ่นว่านะครับพี่น้องครับ คือผู้ใหญ่คือบ่บอกอีหลาแน่นะครับ ในการใบ้หวยใบ้เลขนะครับ ผมต้องชี้แจงไว้แบบนี้ อุ๋งอิ๋งบ่มีเจตนาใบ้หวยนะครับ หรือชี้แนะชี้นำให้คนมาเล่นการพนันนะพี่น้องนะ ซึ่งมันผิดกฎหมายนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นในคลิปนี้ ผู้ใดได้เบิ่งนี่คือรู้ชัดเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นบ่มักคือกันครับ แต่นะครับพ่อๆแม่ๆ FC เฮานะครับ จับเอาสิ่งที่อุ๋งอิ๋งชอบพูดออกมาโดยพลั้งเผลอเพื่อไปเสี่ยงโชคเนาะพี่น้องเนาะ เพราะหวังว่านะครับ เพื่อสิมีบุญวาสนาได้โชคได้ลาภกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นเองพี่น้องครับ ก็เลยได้นำสิ่งที่อุ๋งอิ๋งพูด อุ๋งอิ๋งเฮ็ด อุ๋งอิ๋งจับเหล่านั้นไปซื้อเลขซื้อเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ ผมต้องชี้แจงไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เพราะมันมีคนคอยจ้องอยู่พี่น้องครับ เอาผมบ่เว้าหยังหลายไปกว่านี้แล้วพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าอีหล่าสิเว้าจังใดแน่แล้วหนุ่มโจเพิ่นให้ตัวใดครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้ว
วันนี้ช่างเมื่อวาน เลขออกจะได้ลงเลย ตั้งแต่ถามซื้อดอกเข้าหูพี่ดอก ฮะ ไปนี่แหละ ฮะ เรียนม้วนแล้วอยู่นะฮะม้วนแล้วมาอย่างนี้เราไปเรียนเยอะอย่างนี้ เอามา นี่ยังไปพาบอกกับมือนี้บอกความจริง ฮะ แหมหน่อยครับ เนาะโอเคเนาะเนาะ ไปไปไป ไปลูก เฮงๆ ปังๆ
พ่อเฮ็ดได้ พ่อสิขับรถไหว
ทำไมไปนำหลานเนาะ เนาะ เนาะ กลับไปนอนให้มันอิ่มก็อย่าไปใส่
เออ ขับรถให้มันอิ่มซั่น เอาซั่นบ่
คันพ่อบ่ไปนะ บ่ถืกเลข
ว้าย พ่อบ่ไปนะ บ่ถืกเลขซั่น เอาที่บ่ได้ไปเลยซั่นน่ะ ว่าจากหน่อยแน่ ว่าจากหน่อยแน่ ว่าจากหน่อยแน่
นี่เบิ่งจาก
ฮะ อิหยังก่อ เอ๊ะแอะมันน่ะ เอ๊ะแอะซั่น เออ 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 เจ้าแม่หน่อยเจอเจ้าพ่อโจแล้วมึงดูปะเนี่ย เออ เออ เออ
แต่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณา
ได้เบิ่งได้ชมแล้วมักโตใดเลือกโตนั้นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บ่ได้มาเป็นการใบ้หวยบอกหวยใดๆ ทั้งสิ้นนะพี่น้องนะ พ่อลูกเขาหยอกกันนะพี่น้องนะ แล้วแต่ผู้ใด แล้วแต่บุญ แล้วแต่วาสนาของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอา สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำ คนเบิ่งหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนครับผมพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมทุกๆ คลิปของคนมักหมอลำ บ่ว่าสิเป็นทางเพจ หรือทาง YouTube เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณอีกครั้งครับสำหรับการกดใจ กดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกดติดตาม พี่น้องครับ เป็นจั่งใดแน่ครับ ได้เบิ่งคลิปเบื้องต้นมาแล้วพี่น้องครับ พ่อลูกเขาหยอกกัน ผู้ลางคนนะครับ ถ้าผู้ลางคนคล้องอยู่ว่า เอ๊ะ หนุ่มโจได้ตัวใดน้องวดนี้ ว่าซั่น ถืกเลขมาสามสี่งวดติดกันแล้ว งวดนี้หนุ่มโจเพิ่นได้ตัวใด อยากซื้อนำเพิ่นนะครับ ก็เบิ่งเอา เห็นแล้วก็ไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่บุญวาสนาไผมันนะครับผม อันนี้เฮาบ่ได้เป็นการชี้นำนะครับ บ่ได้เป็นการชักจูงให้คนมาเล่นการพนัน หรือมาซื้อหวยรวยเบอร์เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่บุญวาสนาไผมัน ซึ่งผมสิย้ำแบบนี้ไว้แล้วกันนะครับ เพราะบางคนนะครับ บางคอมเมนต์นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ มาคอมเมนต์ในเชิงว่า เอ๊ะ ผู้ใหญ่เป็นหยัง เพิ่นว่า คือบ่บอก คือบ่ห้ามน้องนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งแนะนำโตนะครับ บนเวทีนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้บอกบ้านเลขที่ 14 กับ 04 บ้านเลขที่เพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ ผมก็ได้เฮ็ดคลิปไปเบื้องต้น เพิ่นบอกมันบ่ดีนะ ถ้าเป็นจริง ถ้าอุ๋งอิ๋งเป็นการใบ้หวยบอกหวยนะครับ ผมขออนุญาตชี้แจงไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่านะครับ อุ๋งอิ๋ง ถ้าเจ้าได้เบิ่งจากคลิปนี้แล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่มีเจตนานะครับ บ่มีเจตนาใดๆ ทั้งสิ้นที่จะนะครับ ชี้นำให้พ่อๆ แม่ๆ FC เล่นหวยนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่ได้เป็นเจ้าแม่ใบ้หวยนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเห็นอากัปกิริยาอาการของอุ๋งอิ๋งตอนหนุ่มโจถามว่าเลขออกตัวใด เจ้าสิรู้ทันทีว่าอุ๋งอิ๋งบ่พอใจนะครับ อุ๋งอิ๋งบ่อยากเว้าเรื่องนี้เลยนะครับ อยากให้เข้าใจไปในแนวทางเดียวกันนะครับ แต่นะครับ พ่อๆ แม่ๆ FC เฮานะครับ ด้วยความพลั้งเผลอของอุ๋งอิ๋งที่พูดเลข พูดเบอร์อิหยังออกมาก็ตามนะครับ พี่น้องครับ พ่อแม่ FC เฮาก็สิจับไปเบิ่ง จับไปใส่เพื่อนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นก็เลยได้ซื้อนะครับ พี่น้อง ให้เข้าใจตรงนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งบ่มีเจตนานะครับ ผมยืนยันได้นะครับ ตามที่ผมติดตามอุ๋งอิ๋งมาแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้นะครับ เด็กน้อยคนนี้เขาบ่ได้มีเจตนาที่สิใบ้หวยเลย แม้กระทั่งไปล้วงไหนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ อุ๋งอิ๋งพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่ง ถ้าผู้ใดได้ติดตามมาแต่ต้นสิเป็นจั่งซั้นนะครับ โดยส่วนมากที่ถืกเลขนำอุ๋งอิ๋งคือเพิ่นพูดออกมาโดยบ่ได้ตั้งใจนะครับ เช่นนะครับ หลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ก็เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดนะครับ ได้เห็นคลิปแล้วนะครับ หนุ่มโจเพิ่นบอกตัวใดนะครับ แม่หน่อยเพิ่นว่าตัวใดนะครับ พี่น้อง มักตัวใดก็ไปซื้อเอาตัวนั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ทุกผู้ทุกคนนะครับ ร่ำๆ รวยๆ ไปนำกันพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ บ่มีอิหยังหลายไปกว่านี้ นอกจากคำว่า สวัสดีครับ